สนับสนุนโดย
Star Infinity Cosme Drink ครบ 3 คุณค่าผิวสวย
คณะรัฐมนตรีไม่เห็นชอบตามที่สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กระทรวงสาธารณสุข เสนอกฎหมายห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลปีใหม่วันที่ 31 ธันวาคมถึง 1 มกราคมและสงกรานต์ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี อ้างเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่สามารถบังคับให้เป็นไปตามกฎหมายได้ และอาจเจอข้อหากีดกันทางการค้า ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า ในเทศกาลที่สำคัญอย่างปีใหม่และสงกรานต์มีอุบัติเหตุทั้งทางรถยนต์และการทะเลาะวิวาทที่ทำให้คนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มของมึนเมาจริงหรือไม่ ขณะที่ผู้ผลิตเหล้าและเบียร์และผู้ประกอบการโรงแรมสถานบันเทิงต่างเป็นห่วงอ้างนักท่องเที่ยวต่างชาติจะไม่เข้ามาท่องเที่ยวและดื่มเหล้าในประเทศไทย เราควรจะถอนพิษเรื่องนี้กันอย่างไร
คุณอัญชลีพร
ค่ะ
ทำไมกระทรวงสาธารณสุขเขาจึงอยากจะเสนอเรื่องนี้คุณพอจะรู้เบื้องหลังเบื้องลึกไหมว่า ทำไมจึงเสนอห้ามไม่ให้ตอนช่วงปีใหม่ ซึ่งคนเขากินเหล้ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่บอกว่าห้ามไม่ให้ขายจะกินก็กิน
ค่ะ ค่ะ
โดยและก็ช่วงสงกรานต์ด้วย
ปีใหม่ไทยกับปีใหม่สากล
ผมว่าเขาก็ต้องมีเจตนาดีนะทำไมเขาจึงเสนอ
เขาเจตนาดีเพราะว่าตัวเลขมันออกมาชัดเจนค่ะอาจารย์ว่าในช่วง2เทศกาลนี้มันมีอุบัติเหตุมาก
อืม
ถ้าไม่มีอุบัติเหตุมากเราจะไม่ใช้คำว่า7วันอันตราย
อืม
ที่จะต้องทำตัวเลขมันลดลง แล้วมันก็ไปพบตัวเลขอีกนั่นแหละค่ะว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ต่างๆเนี่ย สถิติของคนที่กินเหล้าและไปเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือทำยังไงให้คนกินเหล้าน้อยลงเพื่อลดอุบัติเหตุเป็นการคุ้มครองค่ะอาจารย์
แต่ก็ไม่ถึงกับห้ามไม่ให้กิน
มันห้ามไม่ได้
มันห้ามยาก
มันออกกฎหมายห้ามกินไม่ได้อาจารย์ฮะแต่ห้ามขายอ่ะมันจะส่งผลกระทบโดยตรงให้กินน้อยลง
เออ อืม
ก็เลยให้ห้ามขายดีกว่า
เพราะว่าถ้าคนหาซื้อไม่ได้มันยุ่งยากมันต้องเตรียมซื้อไว้บางทีมันหมด
ค่ะ ค่ะ
หาซื้อไม่ได้มันก็กินน้อยลง
เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยนะคะมักจะชนตอนไหนรู้ไหมคะตอนเปลี่ยนร้านค่ะ
เปลี่ยนร้าน
หัวค่ำร้านหนึ่ง
โอ้
แล้วไปต่ออีกร้านหนึ่งแล้วไปกินข้าวต้มอีกร้านหนึ่ง
<coughs> แล้วไปเข้าดาวอีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะหรือว่ากินเหล้ากันอยู่ในหมู่บ้านพอเหล้าหมดปั่นขับมอเตอร์ไซค์
โอ้
ออกไปซื้อเหล้าไอ้ช่วงนี้แหละค่ะอาจารย์ถนนตามหมู่บ้านถนนแยกนะคะที่ไม่ถนนใหญ่นี่ก็อุบัติเหตุมากที่สุดด้วยค่ะ
อืม คุณพูดเนี่ยผมยอมรับว่าจริง
ค่ะ
ผมเองก็ชอบกินอยู่เหมือนกันตอนเย็นๆค่ำๆหรือว่างานเนี่ยนะ
เปลี่ยนร้านด้วยป่ะคะเปลี่ยนร้านไหมคะ
ไม่ถึงกับเปลี่ยนร้านแต่ประเด็นผมคือพอกินแล้วเนี่ย ผมรู้ตัวเลยว่า เกิดความคึกคะนองเพิ่มมากขึ้น
จริงเหรออาจารย์วัยเนี้ยนะ
บ้าระห่ำเพิ่มมากขึ้น
<laughs>
พอไปศึกษาแล้วก็เป็นจริงอย่างที่คุณพูด ก็คือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันไปกดประสาทส่วนกลาง ทำให้เกิดความบ้าระห่ำเกิด
ความยั้งคิด
ความยั้งคิดน้อยลง
ลดลง
ความสุ่มเสี่ยงจะมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นคนขับรถเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยรอบคอบแล้วก็กล้าในสิ่งที่ไม่ควรจะกล้าและคุณลองคิดดูถ้าผมกินคุณไม่กิน
ใช่ค่ะ ไม่ยุติธรรมกับดิฉัน
คุณอาจจะซวยเพราะผมอาจจะชนคุณ
ใช่ค่ะอาจารย์จะมาชน
แต่ถ้ากินทั้งคู่เป็นไง
ก็สม
ยิ่งซวยหนักเลยดิยิ่งแหลกเลยใช่ไหม
<laughs> สมกันเนี่ยสมกันไม่ได้สมน้ำหน้านะสมกันค่ะอาจารย์
ตกลงผมพอจะเห็นเจตนานะครับของใครนะกรมควบกระทรวงสาธารณสุขนี่ใครนะกรมคณะ
ค่ะ คณะ กรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของกระทรวงสาธารณสุขถ้าจะเอ่ยชื่อบุคคลก็คือนายแพทย์สมานฟูตระกูลท่านก็เรียกว่าเป็นหัวหอกเรื่องนี้เขาจะมีเครือข่ายพวกที่งดเหล้าเครือข่ายของสสสหลายเครือข่ายนะคะที่เข้ามาร่วมกับสาธารณสุข
แต่บางคนเนี่ยไปบอกว่าพวกนี้ทำอะไรหยุมหยุมหยิมหยิม
เห็นคนจนไม่มีความคิด จะต้องมาออกกฎหมายปกป้องอะไร ที่เขาบอกว่าคนจนไม่มีความคิดไม่ใช่อะไรนะอาจารย์เพราะเขาไปดูตัวเลขว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย 80% มอเตอร์ไซค์ค่ะ
80% คือมอเตอร์ไซค์
80 มอเตอร์ไซค์ 80% มอเตอร์ไซค์
ครับ
เพราะว่าอะไรคนที่ไม่มีเงินที่จะไปซื้อเหล้ามาสต็อกไว้กิน3วัน3คืนละอาจารย์เขาก็เลยคุ้มครองกลุ่มนี้ด้วย
คือแวบแรกที่ผมได้ยินเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไมมันหยุมหยิมจังวะ
ค่ะ
ไอ้นี่ก็ห้ามไอ้นั่นก็ห้ามขัดความสุขมันเป็นเทศกาลเราก็ควรจะกินได้และถ้าเกิดผมเป็นร้านค้า
ขัดความสุข โอ้โหนี่มันเวลานาทีทองนะอาจารย์มายุ่งกับเราอย่างเงี้ย
ผมเป็นภัตตาคารผมเป็นโรงแรมผมก็จะยิ่งรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ยุ่งอะไรกูถึงเวลากูจะหากินสักหน่อยนึงมาช่วงดีเลยอากาศเย็นๆตั้งลานเบียร์โอ้ยแล้วมาห้ามไม่ให้ขาย
ขัดสิทธิมนุษยชน
มันก็ต้องต่อต้าน มันก็ต้องออกมาต่อต้าน
<laughs>
แต่ถ้ามาคิดลึกๆเนี่ย วันวิสาขะเขาก็ห้ามกูไม่ตายนี่หว่ากูไม่ได้ขายเหล้าวันวิสาขะวันมาฆบูชาวันอาสาฬหะ
ใช่ค่ะ และที่เข้าพรรษา3เดือนเลิกก็ได้นะ ขาเหล้าทั้งนั้นที่เลิกคนปกติที่กินบ้างไม่กินบ้างเขาก็ไม่เลิกกันหรอกค่ะอาจารย์
คราวนี้ถ้ามาดูเจตนาเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องการจะปกป้องชีวิตปกป้องสังคม
และปกป้องคนที่ไม่ได้กินเหล้าด้วย
พอกินแล้วเมาก็เกิดอุบัติเหตุ
เนี่ยเดี๋ยวมันต้องชนเชื่อดิ เนี่ย แต่จะหลุดโค้งแล้วก็จะขึ้นเกาะกลางแล้วครับเรียบร้อยครับไปแล้วครับไปแล้วไปได้ต่อครับบอกแล้วว่าแกเมาครับ
อัดวิดีโอป้าวิ่งมาชนปุ้ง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 อย่างงี้
เมาอะไรมาครับเนี่ยอ๋อเบียร์
นี่ไง
ทำไมเมาแต่หัววันเลยจ๊ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เก็บกุญแจให้หน่อย
พี่ลงมาก่อน
ไม
ขาเจ็บ่อ่ะ
ไม่ลง
อาจารย์ มันเห็นแล้วมันก็บางทีมันก็ไม่รู้นี่มันเป็นภาพจริงของสังคมไทยเลยอะค่ะอาจารย์
และที่มีคนเสียชีวิตคนตายเละเทะเลยเนี่ยอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยสูงมากในประเทศไทยเกือบจะสูงที่สุดในโลกนะครับ
อืม ค่ะ แล้
ในปัจจุบันนี้
วก็ปรากฏว่าคนค้าเหล้าเอาเฉพาะคนที่มีใบอนุญาตนะอาจารย์พวกที่สามารถค้าของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้อะประเทศไทยมีผู้ได้รับใบอนุญาตถึง 600,000 ราย
นี่ไม่รวมพวกยาดองนะที่โถยาดอง
นี่ไม่รวมพวกลานเบียร์ที่ไม่มีใบอนุญาตด้วยค่ะ
โอ
หรือว่าร้านที่ไม่มีใบอนุญาตอีกจำนวนมาก
้ 600,000 ราย
600,000 รายเฉพาะที่มีใบอนุญาตค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นก็ตอนนั้นก็ต้องส่งเสริมการขายกันแหลกเลยสิยิ่งเทศกาลเนี่ยนะครับ
ก็แน่นอนค่ะอาจารย์แต่ว่าปรากฏว่าเมื่อกี้นี้ที่เราดูกันเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่ามันเป็นเจตนาดีของกระทรวงสาธารณสุขไม่สำเร็จนะคะอาจารย์
อ้าว
เพราะเรื่องเนี่ยเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีแล้ว แล้วก็ลุ้นกันตั้งแต่ก่อนเข้าคณะรัฐมนตรีว่าจะเห็นชอบไหมให้ออกกฎกระทรวงเพื่อปกป้องคุ้มครองปรากฏว่าไม่เห็นชอบค่ะ
ไม่เห็นชอบเนี่ยผมอ่านข่าวเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า โฆษกเขาออกมาแถลงบอกว่าบังคับไปเนี่ยก็ไม่สามารถจะบังคับได้เพราะฉะนั้นอย่าไปบังคับมันเลย ผมก็เลยนั่งคิดว่า ถ้าอย่างนั้นกฎหมายอื่นๆเยอะเลยที่บังคับไปแล้วบังคับไม่ได้เช่นบ่อนการพนันเช่นซ่องโสเภณีมันก็บังคับไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็อย่าไปบังคับมันดิ
แก้กฎหมายดีกว่า
เลิกกฎหมายไปเลยเอาซะเลยไหมล่ะ ผมยังคิดว่าแม้จะบังคับไม่ได้
ค่ะ
100% แต่มันกระตุ้นเตือนทำให้คนได้รู้ว่าเราหาซื้อลำบากเพราะว่า ประเทศเขาละ คนที่เขาดูแลประเทศเขาไม่ส่งเสริมให้เรากินเหล้าหรือให้ซื้อขายกันในวันนี้ถ้าอยากจะกินที่บ้านซื้อไปเก็บไว้แล้วก็กินที่บ้านมันก็ไม่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็เป็นห่วงว่านักท่องเที่ยวล่ะที่จะมาแล้วมันจะทำไงผมคิดว่าถ้าไม่ได้ 100% ในโรงแรมเขาแอบจะขายบ้างเขาใส่โถน้ำชา นะครับ
ใส่แก้วกาแฟ
ใส่แก้วกาแฟอะไรต่อมีอะไรก็ให้มันหลุดไปบ้างก็
ก็ปล่อยไป
มันก็ไม่จำเป็นต้อง 100% แต่นี่บอกว่าเหตุผลคือมันบังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นบังคับไปทำไม
อาจารย์คะทำไมเขาไม่คิดอีกมุมหนึ่งว่านักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยเนี่ยมาเสียชีวิตเพราะโดนคนเมาขับรถชนก็มี โดนคนเมาและอาละวาดแทง
ข่มขืน
ก็มีสารพัดทำไมไม่คิดว่าการห้ามกินเหล้าในเทศกาลแบบนี้มันซ้ำทำให้นักท่องเที่ยวเรามีความสุขด้วยซ้ำไปปลอดภัยมากขึ้น
และอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นการกีดกันทางการค้าอาจจะขัดกฎหมายเรื่องกีดกันทางการค้าผม
ไอ้นี่มันตีความไม่ชัดเลยได้ไหมอาจารย์ทำไมต้องอาจจะด้วยเรื่องแบบนี้
มันจะไปกีดกันอะไรล่ะมันเป็นเรื่อง
แค่ห้ามไม่ให้ขายก็ถ้าอย่างนั้นวันวิสาขะกับวันมาฆะเราก็ผิดสิอาจารย์
ก็นั่นน่ะสิ และบางประเทศนะ
หาซื้อไม่ได้นะอาจารย์
ผมไปเนี่ยเขาไม่มีเหล้าขายตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยอย่างซูดานเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณมีเหล้าเนี่ยเขาเคี่ยน
อือฮึ
ตกลงมันก็กีดกันทางการค้าหรือเปล่า
ค่ะ
ผมคิดว่าค่านิยมเรื่องนี้ที่ผมบอกคุณอย่างนี้ไม่ใช่ผมไม่ควรเป็นคนไม่กินนะจึงพูดผมเนี่ยเป็นคนกิน
ค่ะ แต่ไม่ได้กินเมาและไม่รับผิดชอบ
แล้วถ้าสมมุติว่าปีใหม่ถามผมว่าผมกินไหมผมก็กิน
กินเป็นกระใส กิน
อยู่ในครอบครัวผมก็กินคุณก็กินใช่ไหม
ไม่อะไม่กินจัดรายการธรรมะ
<laughs> แต่ว่าเรารู้ว่ามันควรแค่ไหน
ค่ะ
จริงๆแล้วนะครับผมอยากจะให้ออกกฎหมายด้วยซ้ำว่าถ้าคุณมากินข้าวบ้านผม
ค่ะ เอาอะไรคะอาจารย์
ผมเลี้ยงเหล้าคุณ ที่บ้านผม
พอ
แล้วผมรู้ว่าคุณมึน
ดิฉันเมา ขับรถออกไป
คุณเมาแล้ว คุณขับรถกลับไป
อาจารย์ติดคุก
ถ้าขับกลับไปแล้วไปชนคน รู้ไหมว่าในอเมริกาเนี่ย
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเนี่ยจำเลย อันดับหนึ่ง คุณเนี่ยเป็นเบอร์สอง
อือฮึ
เพราะผมรู้อยู่แล้วไม่ป้องกันเหตุให้คุณเนี่ยขับรถไปชนคนอื่นคนอื่นเขารู้อีโหน่อีเหน่อะไร
ค่ะ ค่ะ
ผมเนี่ยควรจะป้องกัน
ไม่ป้องกัน
ผมเนี่ยอันดับหนึ่งครับ หรือผมไปกับคุณ
ค่ะ
คุณก็เห็นแล้วว่าผมมึน ผมขับรถไปส่งคุณที่บ้าน แล้วคุณไม่ห้ามไม่ผมขับต่อไปเอง
อือฮึ
คุณโดนด้วยคุณน่ะจำเลยอันดับหนึ่ง
เออจริงๆแก้กฎหมายให้เพิ่มโทษเลยดีไหมอาจารย์คะ
เอาซะเลยไหมล่ะ
พวกที่แบบนั่งรถไปด้วยกันแล้วคนนึงเมาแทบแย่อีกคนนึงไม่เมาแต่ปล่อยให้คนเมาแทบแย่ขับอย่างเงี้ย จริงๆอีกคนนึงต้องโดนด้วย
ครับ
อาจารย์เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาไม่ผ่านกฎกระทรวงข้อนี้เพราะอะไรทราบไหมคะ ไม่ต้องการทำลายบรรยากาศความรื่นเริงในช่วงปีใหม่
อ๋อคืนความสุข
ทำไมเขายอมรับว่ากินเหล้าเนี่ย มันเป็นช่วงของความสนุกสนานรื่นเริงนะอาจารย์คนเรารื่นเริงไม่ได้โดยไม่กินเหล้าเหรอคะอาจารย์
คือผมคิดว่าเขาอาจจะคิดมากเกินไปว่า ถ้าห้ามไม่กินเหล้าเดี๋ยวจะถูกด่าเพราะคนกินเหล้าแล้วมีความสุขคืนความสุขเขาได้ลืมไอ้เรื่องทุกข์ทั้งหลายที่ขณะนี้เขากำลังบอกยางพาราราคาก็ตกข้าวก็ราคาก็ตก
อืม มันจริงเหรอ
สินค้าราคาแพงพอพลังงานน้ำมัน
ขึ้น
ดิบมันลง
ค่ะ
สินอย่างอื่นดันไม่ลงแล้วประเทศไทยก็ราคาน้ำมันก็ไม่ค่อยลง
ค่ะ
ตกลงกินเหล้าก็แล้วกัน
อ้าว
มันอาจจะเป็นงั้นเป็นไปได้ไหม
มันไม่ใช่สุขที่แท้จริงนะอาจารย์ยางพารา3 โล 100เนี่ยมันซื้อเบียร์ไปได้3 ขวดนะคะเดี๋ยวนี้
<laughs> แต่ว่า
นี่คือทุกข์กว่าค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะไปเร่งรัดบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ใช่ไหมเช่นเมาแล้วห้ามขับหรือกินเหล้าแล้วห้ามขับก็จะจับคนเป่าลูกโป่งใช่ไหม
จะทันทีเลย
ทันทีเลย
ตำรวจออกมารับลูกทันทีก็คือว่า ต่อไปนี้นะคะอาจารย์ถ้าหากว่าไปกินเหล้าตามย่านสถานบันเทิงชื่อดังไม่ว่าแถวทองหล่อแถวรัชดาลามไปถึงฝั่งธนเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยจะไปตั้งเคาน์เตอร์ให้เป่าหน้าผับเลยค่ะอาจารย์ อาจารย์ก้าวออกประตูนี่นะอาจารย์ก้าวปุ๊บเป่าเลยค่ะ
พอออกจากผับออกจากร้านเหล้าเจอตำรวจตำรวจให้เป่าเลยไม่ต้องรอขับ
ไปกินเหล้าใช่ไหมเป่าเลย
เป่าก่อน
จะไปไหนจะไปขับรถใช่ไหมเป่าเลย
แต่ยังไม่ผิดดิผมยังไม่ได้ขับนี่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไงพอเป่าเสร็จอ้าวเป่าพูดอ้าวมีแอลกอฮอล์แล้วทำไง
เอารถมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ขับไม่ได้
โอ้แล้วผมกลับบ้านไงล่ะครับ
นู่นเลยเตรียมแท็กซี่ไว้ให้แล้วค่ะ
เตรียมแท็กซี่ไว้ให้จ่ายเงิน
เตรียมแท็กซี่ไว้ให้แล้ว
มึงจ่ายเงินกินเหล้าได้มึงก็จ่ายเงินขึ้นแท็กซี่กลับบ้านได้
ไปจ่ายค่าเฝ้ารถด้วย
โอ้
ติดต่อกับสถานบันเทิงให้เฝ้ารถให้ทั้งคืน
อ้าวถ้างั้นผู้หมู่ช่วยเอารถผมไปเก็บไว้ด้วยได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่บริการขนาดนั้นให้อยู่ที่ไหนให้อยู่ตรงนั้น
อ๋อ นึกว่าบริการให้ขนาดนั้นอ๋อเขาก็เตรียมอันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ต้องส่งเสริมว่า
ก็ดีค่ะ
ตรวจก่อนที่จะขึ้นรถไม่ใช่ว่ารอให้มันขับก่อนแล้วกูไปดักจับมันแล้วเอามันไปนอนโรงพักไปปรับมันอีก
ค่ะ แต่มันดูเป็นภาระสังคมเกินไปนะอาจารย์ ตำรวจก็ควรที่จะมีหน้าที่ไปดูอะไรอย่างอื่นบ้างวันวันหนึ่งก็มานั่งจับคนเมาเป่าอยู่อย่างนั้นแล้วเราก็ดูเหมือนกับไม่มี ทำไมเราไม่มีภาวะที่ดูแลตัวเองได้กันบ้างจะต้องให้เขาทำอะไรกันขนาดนี้ใช่เหรออาจารย์
อ้าว เอาละ ในที่สุดรัฐบาลเขาก็บอกว่าไม่อยากหยุมหยิมเพราะฉะนั้นใครอยากกินกินไป เรามาเรียนรู้กันนิดหนึ่งดีไหมว่าปกติเนี่ยเขาฉลองปีใหม่เนี่ย โบราณปัจจุบันเนี่ยเขาฉลองกันยังไง คุณ
เอาส่วนตัวเลยนะคะอาจารย์ ตอนเด็กๆก็อยู่บ้าน
เด็กๆอยู่บ้าน ฉลองปีใหม่
หยุดยาวก็ไปเยี่ยมปู่ย่าตายาย ไปกราบปู่ย่าตายายต่างจังหวัดใช่ไหมคะ อยู่กันกับพี่น้องกลางคืนไม่ได้มีความหมายอะไรนะคะอาจารย์กลางวันซะมากกว่าที่เราจะกินข้าวกินปลาด้วยกันแล้วก็ไปทำบุญค่ะอาจารย์
โอกาสในการจะขึ้นศักราชใหม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับญาติพี่น้องพ่อแม่ถือว่าเป็นเวลาที่สำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอยู่กับพ่อกับแม่ดูทีวี
แล้วก็ ดูทีวีพอถึงเที่ยงคืน
ฟังเพลง ได้รับพรค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เห็นว่าอย่างนี้ไม่ใช่เหรอผมตอนหนุ่มๆมาเนี่ยก็เห็น พอถึงเวลาใกล้ๆเที่ยงคืน
ค่ะ
พระก็เริ่มพอตีระฆังเก้งชยันโตมาเลย
แถวบ้านอาจารย์เป็นอย่างนี้เหรอคะ
มีนะ
ต่างจังหวัดแน่นอน
ในทีวีก็มีนะสมัยก่อนนะ
ตีระฆังด้วย
ตีระฆัง
แล้วก็สวดมนต์ชยันโตออกทีวีเลย
สวดมนต์ชยันโตเสร็จเรียบร้อยก็จะมี
ผู้นำศาสนา
พรจากในหลวง
ค่ะ
จากผู้นำศาสนาต่างๆเราอยู่บ้านเราก็มีความสุขแต่พอถัดออกมาอย่างที่คุณพูด ต้องไปปาร์ตี้กันตามโรงแรมไปร้านเหล้าไปร้านเบียร์
ลานเบียร์เนี่ยประมาณ30ปี เพราะที่จำได้เพราะอะไรไหมคะตอนเรียนหนังสือ
ให้คุณอายุเกิน30แล้วเนี่ย
จริง ประมาณเกือบ30ไม่ใช่นะอาจารย์พวกที่เรียนบัญชีอะไรเนี่ยไปนั่งเก็บเงินที่ลานเบียร์อันนี้รุ่นหนูนะอาจารย์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจากลานเบียร์มันก็เริ่มมีการเคาน์ดาวน์
นี่ไปเอา
ตอนแรกลานเบียร์เฉยๆยังไม่เขาดาวนะอาจารย์
วัฒนธรรมของตะวันตกผมเนี่ยเคยอยู่ในต่างประเทศ
ค่ะ
พอถึงเวลาใกล้ๆปีใหม่เนี่ยนะครับเขาก็ไปกินเหล้าไปอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็เขาดาว แล้วถึงเวลาก็จุดพลุกันใช่ไหมครับชัยโยโหหิ้ว เราไปรับเขามาแต่วัฒนธรรมไทยเนี่ยเริ่มเลือนหายไป เราไปดูภาพกันไหมว่าที่ลานที่เวลาเขาเข้าดาวกันประเภทจุดพลุจุดจัดไปปีใหม่เขาดาวเนี่ย
อีเวนต์
อีเวนต์ที่ว่าเขาเรียกอ๋อต้องเรียกเป็นภาษาฝรั่งด้วยเขา
มีอีเวนต์
ดูที่ว่าเขาทำกันยังไง
ค่ะเชิญค่ะ
Are you ready?
มันอย่างนี้ค่ะตอนแรกมันเริ่มจากลานเบียร์ก่อนใครก็จะรู้จักลานเบียร์ตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมคะพอหลังจากนั้นเนี่ยจากลานเบียร์พอคนอยู่เยอะๆปุ๊บก็กลายเป็นเคาท์ดาวน์ บรรยากาศเมืองไทยมันก็เลยไม่ใช่ประเภทเหมือนที่นิวยอร์กหรือว่าเหมือนที่ออสเตรเลียที่เขาแค่จุดพลุแล้วทุกคนก็หันมากอดกันแต่ว่าเมืองไทยมันกลายเป็นขายเบียร์กอดกันด้วยแก้วเบียร์
อ๋อ
ตรงนั้นด้วยเพราะมันเป็นลานเบียร์ผสมกันเข้าไป
พูดง่ายๆว่าธุรกิจ
ค่ะ
เป็นคนจัดการเพื่อที่จะเอาประโยชน์ทางธุรกิจก็เลยทำเป็นรู้ว่าจับจุดได้ว่าคนไทยเนี่ยชอบแบบฝรั่ง จึงจะต้องมีภาษาฝรั่งพูดแบบฝรั่งเพลงแบบฝรั่งทำตัวแบบฝรั่งกอดกันแบบฝรั่งแต่ว่ามีเบียร์มีอะไรต่ออะไรเข้ามาผสม
ค่ะ มันเป็นสถานที่เดียวกัน
เอ๊ะถ้าเป็นต่างประเทศนะคุณกินเหล้ากลางสถานที่กลางที่สาธารณะทำไม่ได้นะจะบอกให้
อ๋อไม่ได้เหรออาจารย์
ในต่างประเทศเนี่ยเห็นไหมเราเนี่ยรับเอาแต่เปลือกเข้ามา
เดี๋ยวนะกินเหล้าฟุตบาทบ้านเราได้นะคะอาจารย์
ของเขาน่ะกินไม่ได้เลยฟุตบาท
เพราะก่อนหน้านี้คณะกรรมการชุดนี้เคยเสนอเข้าไปขอออกกฎกระทรวงไม่ให้กินเหล้าที่ฟุตบาทและปรากฏว่าคนก็ไม่ผ่านอ้างว่าจะไปคุกคามพวกร้านลาบน้ำตกส้มตำคนจนลำบาก
คุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยเคยปล่อยเชยมาแล้ว
ไปสั่ง
ไปตอนไปอยู่ต่างประเทศผมไม่รู้ ผมก็นึกว่าเมืองไทยมันกินเหล้าที่ไหนก็กินได้ อากาศมันเย็นนะที่นั่นผมก็ซื้อเบียร์2 คนกับเพื่อนจัดแจงพอไปถึงก็เปิดเบียร์เลย เสร็จแล้วคนเขามอง ผมนั่งอยู่แถวริมแม่น้ำคนเขาก็มอง ผมก็ดูเอ๊ะทำไมคนแม่งมองวะ ในที่สุดก็เลยปิดเก็บ เสร็จแล้วพอทำมา
มองจนเรารู้สึกได้เลยเหรออาจารย์
จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยไอ้นี่บ้ามึงทำผิดกฎหมาย
มันคงไม่ถูกแล้วล่ะ ค่ะ
ก็เลยไปแอบถามเขาเขาบอกอู้ตายจริงเรากำลังจะทำผิดกฎหมายก็เลยเรียนรู้ว่าการดื่มในที่สาธารณะเขามีกฎหมายห้ามประเทศไทยมันยังไม่ห้ามเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สองนี่ที่แคนาดาผมก็โดน ก็คือขับรถไปเนี่ย
โหโหอาจารย์เลื่อยเลยนะอาจารย์
ขับรถไป ตำรวจเนี่ยเขาเรียกถามว่าเรียกดูอะไรเขาดูว่าในรถเนี่ยมีเหล้าไหม
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามีเหล้า ไม่เป็นไรแต่อย่าเปิด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณเปิดทิ้งไว้มีเหล้าอยู่แล้วเปิดฝาไว้เรียบร้อย
ค่ะ
ถูกจับ อย่างนี้เป็นต้น
นึกว่าอาจารย์ไปดื่มมาแล้วซะอีก
อ๋อเราก็ได้ ไม่ได้ดื่ม บนรถไฟในสถานในที่สาธารณะนี่เขาห้ามไม่ให้ดื่มเราเนี่ยจะไปเอาเปลือกเข้ามาพอเขาเฉลิมฉลอง ของเขาไม่มีดื่มผมเนี่ยไปปีใหม่ของเขาเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้มีมาดื่มในที่สาธารณะเขาห้ามเลย
เอาอย่างเขา อือฮึ
แต่ของเราดันเอาแบบเขาแต่กูดื่ม
ค่ะ
เราจะเอาก็ไม่เอาทั้งหมด
ถ้าเขาอ้างว่าไม่ใช่ที่สาธารณะมันเป็นที่เอกชนเป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ยอาจารย์
ไม่ได้ ริมฟุตบาทแบบนี้โดนทันทีเลยบนรถไฟก็ไม่ได้ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมืองไทยก็ควรจะต้องเอาเข้มงวดในเรื่องพวกนี้ แล้วมันมีคนคิดที่จะสู้กับวัฒนธรรมที่มันหลั่งไหลเข้ามาในปีใหม่
ค่ะ คือมันหนักอย่างเงี้ยอาจารย์คะคือหมอสมานฟูตระกูลบอกว่าเราบอกว่าถ้าไม่ให้กินเหล้าคนจะไม่รู้สึกสนุกสนานรื่นเริง
อืม
ถามจริงๆเหอะว่าเหล้าเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความสนุกสนานรื่นเริงของคนไทยจริงเหรอ
อืม
มันนานมาแล้วนะคะที่คนไทยเนี่ยมาชินกับภาพลักษณ์ที่ภาคธุรกิจเนี่ยอัดเข้าไปให้คำว่าปีใหม่ต้องดื่มเฉลิมฉลอง
อืมอืม
ปีใหม่ต้องฉลองทั้งที่รากฐานจริงมันไม่ใช่อาจารย์คะ
แต่ตอนหลังเนี่ยเราบอกว่าปีใหม่ต้องสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหม
ก็มันเป็นกระแสสู้ไงอาจารย์
เออน่าสนใจ
เพราะว่าภาคธุรกิจเขาก็อัดว่าปีใหม่ต้องดื่มฉลองกัน
อืม
ภาคอะไรจะเรียกว่าภาคธรรมะภาคสังคมภาคสุขภาพเนี่ยสสสอย่างเงี้ยนะคะเขาก็รวมพลังกัน
สู้
สู้กับพวกร้านเบียร์พูดกันง่ายๆเปิดวัดสู้ค่ะอาจารย์
เอออันนี้น่าสนใจ อ่า ตกลงสวดมนต์ตั้งแต่หัวค่ำจนไปถึงหลังเที่ยงคืนข้ามปี
จน ข้ามปี
แล้วพอถึงเที่ยงคืนก็ตีระฆังชยันโต แล้วก็คนเนี่ยก็จะถือว่าได้รับพรจากพระ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มศักราชใหม่ที่ดีโอ
มีความเป็นมงคล
้ แล้วฮิตไหมคนที่ไปนี่แก่ๆหรือคนหนุ่มๆสาว
ตอนแรกเนี่ยได้ความรู้เรื่องนี้จากอาจารย์บัญชัยอาจารย์บัญชัยบอกว่าหลวงพ่อผมนี่แหละเจ้าคุณธงชัยอ่ะเปิดวัดไตรมิตรก่อน
อืม อ่า
สวดก่อน
อืม
และหลังจากนั้นวัดอื่นๆก็เพิ่มมากขึ้นสสสก็มาเริ่มต้นคือสื่อมวลชนเราอะไรดีๆแล้วก็ขยายใช่ไหมคะอาจารย์ทุกวันนี้เป็นนโยบายของกรมของสำนักพุทธศาสนา ให้วัดทั่วประเทศเปิด
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศ
พูดง่ายๆว่าสู้กับลานเบียร์สู้กับไอ้เขาดาวโอ้น่าสนใจ
ต้องเปิดวัดสู้ สวดมนต์กันข้ามคืนไปถึงอีกปีหนึ่งเพราะเขาถือว่ามันเป็นเรื่องมงคลด้วยเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดี
ไปดูภาพกันหน่อยดีไหม
เอามีภาพอีกแล้วเหรอคะอาจารย์
ไปดูภาพกันนิด
ค่ะ
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหรติเจตวัน อนาถปิณิกาสอาราเมอัตโค อัญญตราเทวตาปิ ตายราติยาปิกา
เป็นวัฒนธรรมที่ต่อสู้กันน่าสนใจนะ
ต่อสู้กันบางยกก็ชนะบางยกก็แพ้นะคะอย่างฝั่งกลุ่มสุขภาพกลุ่มธรรมะเนี่ยเคยเสนอไม่ให้ขายเหล้าบนฟุตบาทอันนี้แพ้ แล้วงวดล่าสุดที่ว่าจะไม่ให้ ขายวันปีใหม่ก็แพ้อาจารย์คะแต่ว่าในระดับท้องถิ่นบางพื้นที่นี่ชนะนะอย่างที่ขอนแก่นเขามีถนนข้าวเหนียวอาจารย์เคยเห็นภาพไหมคะที่เขาเล่นน้ำกันเต็มที่เลยตอน
กรุงเทพมีข้าวสาร
ข้าวสาร
ขอนแก่นมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอีกจังหวัดหนึ่งมีข้าวเปียกข้าวปุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ขอนแก่นเนี่ยเขาทำสำเร็จก็คือว่าออกกฎน่าจะเป็นเทศบัญญัติไม่ให้มีการขายและดื่มเหล้าในถนนข้าวเหนียว
คุณรู้ไหม
ช่วงสงกรานต์ค่ะ
ที่จังหวัดน่านเนี่ยเรือยาวที่เขาแข่งเนี่ย เขาไม่เอา บริษัทเหล้าบริษัทเบียร์บอกว่าขอตั้งขอติดแล้วเขาจะจ่ายเงินเท่านั้นนี่ไม่เอา
ไม่เอาสปอนเซอร์ อือฮึ
ตกลงแล้วเขาทำได้สำเร็จด้วยประชาชนร่วมใจกันนี่ผมก็ชื่นชมวัฒนธรรมเรื่องนี้กำลังต่อสู้กัน
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราพูดนี่ไม่ใช่ว่าเราจะสนับสนุนฝากไหนหรือไม่ฝากไหนแต่ให้เห็นว่ามันเป็นการต่อสู้
ครับน่าสนใจ
หรือจริงๆเราก็สนับสนุนค่ะอาจารย์
เราไม่ใช่ประเภทสุดโต่ง
สุดโต่ง
ดื่มถามว่าดื่มไหมก็ดื่ม
ต้องรับผิดชอบ
แต่ต้องดื่มอย่างรับผิดชอบดื่มที่บ้านหรือดื่มในที่
ค่ะ
ที่ ละโหฐานคือเป็นส่วนตัวไม่ใช่ออกไปดื่มกันกลางถนนแล้วก็ไปละลานคนอื่นทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
ค่ะรับผิดชอบกับตัวเองแล้วก็สังคมด้วย
เอ้าเราถอนพิษเรื่องนี้กันมาพอสมควรวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ